สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Far Eastern นะคะ วันนี้เรามีข่าวสารประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ Far Eastern มาฝากกันนะคะ มหาวิทยาลัย Far Eastern นะคะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนักศึกษามหาวิทยาลัย Far Eastern เข้าร่วมงานประกวดดาวเดือนในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องวิชั่น มหาวิทยาลัย Far Eastern ค่ะ เพื่อเฟ้นหาตัวแทนชายหญิงที่มีบุคลิกภาพที่ดี มาเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัย Far Eastern ต่อไปค่ะ โดยผู้เข้าร่วมประกวดดาวเดือนมีทั้งหมด หก คณะ สิบหก สาขาวิชา ได้แก่คณะบริหารธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะนิเทศศาสตร์ คณะบริหารรัฐกิจ และคณะศิลปศาสตร์ค่ะ โดยภายในงานนะคะ จะมีการเปิดตัวดาวเดือนในแต่ละคณะและสาขาต่างๆนะคะ มีการแสดงความสามารถพิเศษของดาวเดือน ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นรำค่ะ มีการตอบคำถามให้คะแนนจากคณะกรรมการ ประกาศผลและมอบรางวัลมากมายนะคะ แล้วพบกันในงานนะคะ ย้ำนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องวิชั่น มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นค่ะ บ๊ายบาย